ดวงดาวลี้ลับเป็นดาวสงบสุขที่มีอยู่เจ็ดดินแดนด้วยกัน
แต่สุริยาตะวันฉายแห่งดินแดนดวงอาทิตย์ที่อยู่ตรงใจกลางเกิดเหตุอาเพศ
แย่แล้วแย่แล้วแบบนี้ต้องถึงการวิบัติแน่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพวกเราต้องกอบกู้ไว้ได้
แต่เราจะทำได้
แต่เราจะทำได้จริงเหรอ Right Beyond อาณาจักรแห่งความบันเทิงที่เหนือกว่าภูมิใจเสนอ
その気やる気気合十分未熟半熟魅力満点。その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り。知識経験ないけれどキャラとハートがおまかかばら。とにかく一歩さらりと二歩目三歩進んでダダッとダッシュ。ついてない日があったとしても仮にコンペトで気分リセット。
เจ้าหญิงแฝดแห่งแดนมหัศจรรย์
Never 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 ever ever give up。みるみるみるステッププリンプリンプリンセス。知識経験ないけれどキャラとハートがおまかかばら。その気やる気気合十分未熟半熟魅力満点。その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り。とことんプリンセスよ。
ตอนเดโกสุดหรูเราขอสู้ตาย หาจะมอบเดโกเมเกอร์ให้พวกเรา
จ้า เพราะว่าลูกทั้งสองคนน่ะ ถึงวัยที่จำเป็นจะต้องใช้มันแล้วนี่นา
ว้าว โอ้โห ว้าว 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 แต่ว่ามันเป็นของสำคัญที่ท่านยายของท่านแม่ให้มานี่
อืม เพราะอย่างนี้ไง แม่ถึงอยากจะให้ลูกๆได้ใช้นำมาใช้เพื่อเป็นเจ้าหญิงที่สมบูรณ์แบบไงล่ะจ๊ะ
ไม่ต้องเกรงใจหรอกจ้า ลูกๆคู่ควรที่จะใช้มันนะจ๊ะ
อ่ะมารับไปสิจ๊ะ
ว้าว
เจ้าหญิงฝ่าย
คาเมล
เออเจ้าหญิงเรนห้ามวิ่งในท้องพระโรงนี่นะเพคะทำตัวให้สมกับที่จะได้รับ Decor Maker หน่อยสิเพคะเอาใหม่เพคะทำให้ดี
ขอบพระทัยเพคะท่านพ่อท่านแม่
เก็บรักษาเอาไว้ให้ดีนะลูกนะ
เจ้าหญิงทั้งสองยินดีด้วยนะเพคะ
ว้าว
นี่ไง
Decor Maker ของสำคัญของดินแดนดวงอาทิตย์ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นแบบนี้ก็แย่นะสิ แปลว่าท่านพ่อและท่านแม่ต่างก็คาดหวังในตัวเจ้าหญิงทั้งสองพระองค์ต้องเป็น princess ที่เก่งกล้าเพื่อปกป้องดินแดนนี้ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดี
อืมอร่อยดีนะ
เราต่างหากบ้างที่ต้องทำใจ
นี่เราจะทำอะไรกันดีล่ะนั่นน่ะสิฉันอยากจะทำเครื่องประดับสวยๆที่อยู่ได้นานๆเหมือนท้องฟ้าสวยงามเหมือนทะเลสาบสะท้อนเงาท้องฟ้าเลย พอได้ใส่เครื่องประดับชิ้นนั้นท่านไบรท์ก็ต้องมาขอฉันเต้นรำอีกครั้งหนึ่ง ท่านไบรท์จะประคองกอดแล้วก็พาฉันลอยล่องอยู่บนฟลอร์ดอกไม้ นี่เรนเครื่องประดับชิ้นงามที่อยู่ตรงหน้าอกเธองดงามไม่แพ้เธอเลยนะจ๊ะ ว้ายขันจังเลยขันจังเลยขันจริงๆเลยขันมากเลย
ของฉันเอาสีแดงเหมือนดวงอาทิตย์ สว่างไสวและทรงพลัง
มีวัสดุแล้วเหรอ
มีสิ
อ๋อ
นี่ก็คือวัสดุใช้ทำเครื่องประดับที่หม่อมฉันเก็บสะสมเอาไว้ให้พระองค์นะเพคะ หากนำไปทำเครื่องประดับใน Princess Party ครั้งหน้าเจ้าหญิงต้องได้รางวัลแต่งกายยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนที่สุด
ต้องได้แน่ๆงั้นเอาเลย โอ้ อะไรเนี่ย
งั้นเราต้องไปหากันเองแล้วล่ะ
มันต้องมีของดีๆอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
โอ้ยเจ้าหญิงฟ้าเจ้าหญิงเรนจะออกไปไหนกันอีกเพคะไม่ได้นะโอ้ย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 อุตส่าห์ได้ Decor Maker มาแล้วยังทำตัวแบบนี้กันอีกวันนี้ฉันต้องขัดขวางไม่ให้ไปไหนแล้วล่ะ
ว้าว ต้องหาให้ทั่วไม่งั้นคงไม่เจอแน่ ไปถามคนนั้นดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรกันเนี่ยเขากำลังจะงีบสักหน่อยอะ
ฉัน Princess ไฟ
ส่วนฉันเรนฉันมีเรื่องอยากจะถามค่ะ
อ๋อ
เจ้าหญิงที่ไหนจะแต่งตัวปอนๆแบบเนี้ย
อ๋อ
ขอโทษนะครับ ให้เขาได้นอนก่อนเถอะกว่าจะถึงเวรของเขายังเหลืออีกตั้งหลายชั่วโมงนะครับ
นี่ทางนี้ได้ยัง
ครับ อย่าไปงีบมั่งจัง
เผาแมวเหงาได้ชื่อนี้มาก็เพราะว่ามีแต่เจ้าแมวขี้เซาชอบนอนทั้งนั้นเลย ไม่ไหว
โอ้ อ๋อ สวยจัง เขาอาจจะรู้จักวัสดุเลิศๆก็ได้นะ
ไปถามเขาดีไหม
ไปถามเขาดีไหม
ไปถามกันเลย
เฮ้ยคิดจะหนีไปไหนอีกแล้วเจ้าหญิง
เย้เย้เย้
เฮ้ย
นี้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 
ตามตามอ้าวหายไปไหนกันแล้วเนี่ยเหรอ
ทางนี้ทางไหน
ทางโน้นเหรอ
ไปทางนี้ดีกว่า
เฮ้ย
ทางโน้นทางโน้น
งั้นไปกันเลย
เฮ้ยทางนั้นก็ต้องตามเข้าไปอีก เฮ้ยเฮ้ยตายแล้วเข้าได้ไหมเนี่ยมันแคบจังเลยจะไหวไหมเนี่ยเราโอ้ยอ้วนเกินไปแล้วต้องลดความอ้วน โอ้ยเจ้าหญิงฝ่ายเจ้าหญิงเรนออกมาเถอะเพคะไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ย ต้องรีบกลับเข้าไปข้างในแล้วแล้วขยับไม่ได้แล้วออกไม่ได้ช่วยบอกฉันด้วยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแย่แล้วเอ้ยโอ้ย โอ้ยแย่แล้วสิ ทำยังไงดีล่ะโอ้ยออกก็ไม่ได้ขยับก็ไม่ได้ช่วยฉันด้วยสิ
แปลกจริงเชียว ก็เห็นเข้ามาในนี้นี่นา
สงสัยจะเป็นคนดูแลโทเทมโคนละมั้ง
ผู้ดูแลเหรอโทเทมโคนเหรอ
อ่ะนี่ไม่รู้จักกันเลยครับ
ไม่รู้
ก็นั่นไงล่ะครับที่เขาเรียกว่าโทเทมโคน
อ๋อ
โทเทมโคน จะมีเซ็นเซอร์จับข้อมูลต่างๆจากทั่วทุกที่ในดวงดาวมหัศจรรย์
อืมอืม
และข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากทั่วสารทิศจะถูกส่งไปที่ปราสาทเพื่อให้โอเมนโดได้นำไปวิเคราะห์
อ๋อ
และที่โทเทมโคนก็จะมีแมวที่เก่งๆจากเผ่าแมวเหงามาผลัดเปลี่ยนกันเป็นผู้ดูแล
เผ่าแมวเหงาเหรอ
ขำขำขำก็ผมวาดรูปไม่เก่งนี่นาโธ่
นี่น่ะเหรอผู้ดูแลโทเทมโคนน่ะ
นายไม่มีสิทธิ์มาพูดคำนี้นะ
พอที่เธออย่าทะเลาะกันเลย
นายน่ะเคยสำนึกในหน้าที่บ้างไหม
ขอร้องเลยนะพอเธอดาบี้
เธอน่ะไม่ต้องพูดเลย
มีสติหน่อยได้ไหมเป็นอะไรไปอ่ะ
เอาเถอะเสียเวลาเปล่าฉันจะกลับไปทำงานแล้ว
เดี๋ยวสิดาบี้ กลับมาคุยกันดีๆเถอะนะดาบี้
เป็นอะไรไหมบาดเจ็บหรือเปล่าอะไรของเขาน่ะมีเรื่องอะไรกันน่ะ
เฮ้ย ขอบคุณมากนะคะ
เปิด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 
มาเต้นด้วยกัน
ไหม
ไม่ละค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาช่วย พวกคุณชื่ออะไรคะ
ฉันชื่อเรน ฉันชื่อไฟ
เรนไฟ หรือพวกคุณก็คือเจ้าหญิง <laughs> ขออภัยเพคะ หม่อมฉันชื่อจิว เป็นคนดูแลโทเทมคนเพคะ
ส่วนผมก็คือ
สัตว์เลี้ยงโฟโม
แต่เก่งนะเนี่ยที่รู้จักเจ้าหญิงด้วยอ่ะ
ค่ะ ก็ทั้งสองพระองค์ออกจะโด่งดัง
ขนาดนั้นเลยเหรอ เราก็ดังเหรอเนี่ย
ก็ท่านทั้งสองอ่ะเป็นเจ้าหญิงคู่แรกที่ไม่มีความเป็นเจ้าหญิงเอาซะเลย ขออภัยเพคะหม่อมฉันก็พูดไปตามที่ได้ยินมา
ที่จริงก็อย่างที่เขาพูดนั่นแหละ
น่าเรื่องนั้นช่างเถอะนะแต่ว่าคนเมื่อกี้นิสัยไม่น่าคบเอาซะเลยนั่นน่ะสิพานคนอื่นเขาทั่วไปหมดเลย
เพคะ ดาบี้เขาจริงจังกับงานเกินไป
เฮ้ย เฮ้ย อืม เหรอ บ้าเอ้ย
ดาบี้เป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อแค่สะดุดล้มน่ะ
ขอร้องล่ะเธอไปพักผ่อนบ้างเถอะนะ
เฮ้ยขยันเกินคนจริงๆเลย
ทำไมเขาเป็นขนาดนี้
ก็เพราะว่า ทำไมดาบี้ถึงบ้างานขนาดนี้หม่อมฉันเองก็ไม่ทราบหรอกเพคะ ดาบี้เป็นคนขยันแต่ไหนแต่ไร แต่พักเนี้ยเขาดูซีเรียสเกินไปขนาดช่วงผลัดเวรไปนอน เขาก็ยังทำงานตลอดไม่เคยได้พักผ่อนเลยทำให้เขาอารมณ์ฉุนเฉียวแล้วก็มีปัญหากับเพื่อนๆ
จิล อยากช่วยเขาจังเลยอะ
แต่ว่าเราน่ะไม่รู้สาเหตุนี่ครับ
หม่อมฉันเป็นห่วงเพคะขืนเป็นแบบเนี้ยกลัวสุขภาพเขาจะแย่ซะก่อน ไปพูดเตือนเขาเขาก็ไม่เคยฟังเลย
รู้แล้วงั้นต้องจัดปาร์ตี้
ฮะ
ฮะเข้าท่าเลยว่าไหมล่ะ
แต่ทำไมต้องจัดปาร์ตี้
พอเลยพอเลยคิดแต่จะสนุกอย่างเดียวเท่านั้นนึกถึงคนอื่นที่เขาเป็นทุกข์บ้างสิ
ของอร่อยๆให้กินบำรุงร่างกายฉันได้เต้นรำเพื่อผูกสัมพันธ์กับเพื่อนๆกินให้อิ่มท้องและได้ออกกำลังถ้าหัวถึงหมอนก็ต้องหลับปุ๋ยทุกคนก็ happy ได้ประโยชน์สองต่อชัยโยชัยโยแผนนี้เจ๋งไหมล่ะ
มากเลยเพคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ย ที่ผ่านมาเรามองทั้งสองคนผิดไปเลย นี่สินะ Princess ที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้ปกป้องดวงดาวมหัศจรรย์ ไอเดียของทั้งสองพระองค์ยอดเยี่ยมมากเลย ผมขอสนับสนุนเต็มที่ครับ
งั้นช่วยจัดการให้ด้วย
ฮะ ทำไมถึงต้องเป็นเราดังปีเลย
อูโมเร่งมือหน่อยนะปาร์ตี้จะเริ่มแล้ว
ทราบแล้วทราบแล้ว ดีละถ้างั้นต้องนี่เลยต้องเร่งมือเป็นระวิ่ง
โอ้ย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 แย่แล้วตัวฉันจะหลุดอยู่แล้วเบาๆหน่อยสิโอ้ยไม่ไหวแล้วนะ
Princess จะจัดปาร์ตี้เหรอจิว แต่ฉันมีงานต้องทำนะ
เดี๋ยวฉันจะมาอยู่เวรให้เองไปเถอะนะดาบี้ขอร้องละ
ก็ได้ก็ได้
หมดแก้วแล้ว นานๆจะได้ปาร์ตี้กันสักทีก็ดีนะนี่เมื่อตะกี้เนี่ยฉันต้องขอโทษด้วยนะที่พูดแรงไปหน่อย
ขออีกจานหนึ่งนะครับ
ค่ะ ปูโม่ขอข้าวแก้มเพิ่มอีกสองที่แล้วก็ปลาย่างอีกที่หนึ่งด้วยนะ
ครับครับครับได้เลยครับเอาไก่ทอดได้แล้ว เอาไปเสิร์ฟได้เลยครับ
อาหารอร่อยทุกอย่างเลย
กินเยอะฉันจะจุกแล้วล่ะเนี่ย
โอ้ดีงั้นเดี๋ยวก็อิ่มแล้วไปเต้นรำกันดีกว่า
แล้วเหรอ
โอ้ อุ้ยนี่เจ้าหญิงจะเต้น
นี่ไปเต้นด้วยกันนะคะ
ดีนะ
ต้องสนุกแน่เลย
เอาเลย
เลยแดนชอบ
อีโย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 
อ๋อขอโทษนะครับเจ้าหญิง ผมจะต้องรีบกลับไปทำงานต่อนะครับ
เราก็ต่อเนาะโยโยโยไม่สนนะนกนก โยโยโย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วเรา
แต่ดาบี้เนี่ยใช้ไม่ได้เลยแล้วต่อไปจะเอาไงต่อล่ะ
พอแล้วล่ะเพคะ
เอ๊ะ
แค่เจ้าหญิงทั้งสองมีน้ำพระทัยหม่อมฉันก็ปลื้มแล้วขอพระทัยนะเพคะ
นึกว่าไอเดียนี้จะ work ซะอีกอะเนาะ อ๋อ
ดาบี้
ฮะ
ดาบี้เป็นไรหรือเปล่า
ฉันก็แค่เวียนหัวนิดหน่อย
เพราะฐานะดาบี้คือทำต่อไปเธอต้องล้มป่วยแน่ๆ
เออเออ เออ
ดาบี้
ในเมื่อเป็นแบบนี้
ในเมื่อเป็นแบบนี้
มีทางเดียวเท่านั้น
มีทางเดียวเท่านั้น จัดการเลย ไฟไฟไฟ เรนเรนเรน โรมิเนนเรสอัพ ดวงดาวระยิบระยับ ให้ดาบี้ได้พักผ่อนบ้าง เอ๊ะ แปลกจริงเลย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ
แย่
แย่
แย่แล้ว
แล้ว
แล้วแย่แล้ว
แย่แล้ว
อ๋อ
เกิดเรื่องใหญ่แล้วโทเทมโคนอยู่ทำงาน
โอ้ทางนี้ก็เหมือนกันเนอะใช่ของผู้ฉันก็หยุดชะงัก
ทางนี้ก็เหมือนกันน่ะ
หมายความยังไงอะหรือจะเป็นเพราะพวกเรา
ด้วยอ่ะ
ฮะ
อ้าวอ้าวอุ๊ยอะไรอ่ะ
ดาบี้อยู่ในนั้นนี่
ใครก็ได้ช่วยด้วย
พวกเรารีบไปดูเร็ว
ไปแล้วแล้ว
ไป ไป
ดาบี้จิวเป็นอะไรหรือเปล่า
แค่นี้สบายมาก
ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ๆข้อมูลก็เข้ามาเยอะมากเลย
หรือว่าใกล้จะถึง red zone แล้วอ่ะข้อมูลจากโทเทมโคนอื่นๆมารวมกันที่นี่ เอาละ งั้นพวกเรามาช่วยกันที่นี่จนกว่าหออื่นจะทำงาน นายไปดูมาตาบิไลเซอร์
อ๋อได้เลย
ส่วนนายไปดู Data Time Compression
ได้เลย
ส่วนคนที่เหลือให้แยกย้ายไปดูให้ทั่วทุกจุด
ได้เลย
ได้ ใครไม่ต้องมายุ่งทางนี้ฉันจัดการเองได้
นายอย่ารั้นได้ไหมขืนปล่อยไว้โทเทมโคนแห่งนี้ต้องพังก่อนแน่ๆนายคนเดียวรับมือไม่ไหวหรอกนายเองก็น่าจะรู้ดีนี่
ฉันรู้
อะไรกันเนี่ยเราแค่จะให้ดาบี้ได้พักผ่อนนะแล้วทำไมเกิดเรื่องใหญ่ขนาดเนี้ย
ครั้งนี้ก็ผิดพลาดครั้งใหญ่เลย
อ๋อ
แย่จริงมันเกินระดับ red zone แล้ว
ทุกคนรีบหนีแล้วที่นี่จะระเบิดแล้ว
พอได้แล้วทุกคนต้องรีบหนีไป
อ่า ทุกคน อ่า
ข้อมูลเริ่มลดความเร็วลงแล้ว
เสียแล้วเหรอ
ไม่หรอกมันยังทำงานอยู่
คงเพราะพลังของดวงดาวมหัศจรรย์เริ่มเสื่อมถอยลงแล้ว
พลังเสื่อมถอยงั้นเหรอ
ก่อนหน้านี้ไม่นานมีปรากฏการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้น
อ๋อ
มีข้อมูลแจ้งว่าพลังของดวงดาวมหัศจรรย์เริ่มเสื่อมถอยลงจนมีพลังไม่เพียงพอ
อันนั้นมันเพราะพลังจากดวงจันทร์เริ่มอ่อนแอลงเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ
แปลว่าดาบี้รู้เรื่องนี้ก็เลยเร่งมือทำงาน
ใช่
เจ้าบ้าเอ้ย
เออ
แล้วทำไมไม่บอกกันเล่า ฉันจะได้ช่วยนายอีกแรง
เพราะข่าวนี้มันยังไม่ชัวร์ถ้าเกิดฉันพูดไปส่งเดชทุกคนก็ต้องพลอยเดือดร้อน
ใครเขาจะไปว่านายกันเล่า
อะ
ถึงแม้จะไม่เป็นจริงก็ไม่มีใครโทษนายหรอกนะ
ยังไงพวกเราน่ะก็เป็นเพื่อนกันนะ
ใช่แล้วดาบี้
ดาบี้ดาบี้
ดาบี้
ทุกคน
ต่อไปนายไม่ต้องเหนื่อยคนเดียวแล้ว พวกเราจะช่วยกันอีกแรง เพื่อปกป้องดาวดวงนี้
ได้ อืม
ดาบี้
ดาบี้ เหมียวเหมียวเหมียว
โอ้โห
วัสดุทำเครื่องประดับเหรอเพคะงั้นแถวๆนี้ก็น่าจะมี
อ๋อใช่โย
นี่ไงเพคะ
ฮะอ๋อนี่มันเหมือนที่คาเมลอตให้มาเลยแล้วหินเงาๆที่จิวถือมาล่ะ
เอ๊ะ
ใช่ใช่ที่เห็นเงาๆในตะกร้านั่นล่ะ
อ๋อ นั่นมันอะไหล่เครื่องจักรนะคะ
ช็อกสุดๆ
งั้นเรามาเช็คดูหน่อยว่าภารกิจในวันนี้ Princess Level จะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ
เช็คที่ลูกแก้ววิเศษ อ่าเยี่ยมมากเลยสอบผ่านครับ
ชัยโย สอบผ่านแล้ว
แต่ว่าอย่าเพิ่งเหลิงเลยนะครับ ต่อไปก็ต้องตั้งใจให้มากกว่านี้ด้วย
เพียบเลยงั้นเอามาทำเครื่องประดับเลยดีไหม
เฮ้ยเจ้าหญิงฟ้าเจ้าหญิงเรนวันนี้นะหายไปไหนกันมาเพคะ
คาเมลอตทำไมโสมกลับมาเชียวล่ะ
ไม่ต้องชวนเปลี่ยนเรื่องเลยเพคะนี่ตอบหม่อมฉันมาก่อนนะ เจอ เอาไปได้มาจากไหนเนี่ยเยอะแยะ หรือว่าทั้งสองพระองค์ออกไปหามาเพิ่มเองเพราะที่เราให้มันไม่พอ โถช่างมีความตั้งใจจริง ทั้งสองพระองค์มีความมุ่งมั่นตั้งใจเป็นเลิศขอให้รักษาความดีแบบนี้เอาไว้นะเพคะซึ้งใจ เอ้ยเอ้ย
เขาเป็นอะไรของเขา ไม่รู้สิเอ้ามาทำกันเลยดีกว่าอืมได้ ว้าว เสร็จแล้ว อ้าว ไม่เห็นเหมือนของท่านแม่เลย
ไงเป็นงี้ล่ะ
อยากทำเครื่องประดับสวยๆก็ต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้อีกนะครับ
อ๋อ งั้นเหรอ
งั้นเราลองทำเยอะๆ จะได้ทำเครื่องประดับให้สวยเหมือนของท่านแม่ได้เร็วๆ ดีไหมล่ะ
ไหนๆก็ได้หินมาตั้งเยอะแยะแล้วนี่
ดี งั้นลงมือทำกันเลย
เย้
ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方。ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。日差し浴びて花は咲くよ。素敵な笑顔。そうよ私たちも広がる花笑っていよう。不思議な星双子の姫、おしゃまなおしゃれファンタジー。キラキラ星夢ならゆらゆら星恋ルンルン、仲良しでもライバル。いたずらなら大好き、おまじないをかけましょう。お日様のステージ。ミラクルリン夢で踊りましょう。キラキラリン光の彼方。ミラクルリン影も踊り出す。楽しいことばかりしようね。
ตัวอย่างตอนต่อไปครับ
ปาร์ตี้คราวหน้ามีการประกวดการแต่งกายด้วย
อัญมณีของอาเทซ่าโดนขโมยเหรอ
ติดตามชมดวงดาวมหัศจรรย์
คราวนี้เราต้องชนะ
Princess Party
อย่าลืมติดตามชมนะคะ งั้นก่อนลากันไป
คำทำนายของวันนี้ไปดูกันเลย
ฮะมีสอบเหรอ
แต่ไม่ต้องตกใจ เอายางลบก้อนใหม่ใส่กล่องดินสอไปด้วย
อืมอืมรับรองโชคดี